รถเข้าอู่เข้าศูนย์เคลมประกันจอดหลายวันอย่าลืมทำแบบนี้จะได้ไม่เสียหาย หลายคนโดนมาแล้วนะครับแบตเตอรี่โดนเปลี่ยนนะครับท่อแคทหายอะไหล่โดนเปลี่ยนของมีค่าหายจึงเป็นอีกหนึ่งเคสที่อยากจะเตือนผู้ใช้รถทุกคนนะครับเวลาที่เราจำเป็นต้องนำรถไปเข้าศูนย์เข้าอู่จอดเคลมสีเคลมประกันต่างๆหลายๆวันนะครับแนะนำว่าให้ทำดังนี้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน1นะครับให้เราเปิดฝากระโปรงถ่ายรูปห้องเครื่องยนต์โดยรวมไว้ก่อนแล้วเน้นไปที่จุดของแบตเตอรี่รถของเรานะครับป้องกันแบตเตอรี่โดนเปลี่ยนเป็นของเก่ามานั่นเอง2นะครับท่อ catalytic นะครับถ่ายรูปเอาไว้ส่วนใหญ่จะถูกติดตั้งอยู่บริเวณท่อไอเสียนะครับที่ออกจากเครื่องยนต์รถกระบะทั่วไปเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหลังของเทอร์โบอยู่ในห้องเครื่องนะครับรถเก๋งบางรุ่นนะครับให้เราสังเกตมันจะอยู่บริเวณใต้เท้าคนขับหรือใต้เท้าคนนั่งนะครับหลังจากออกจากเครื่องยนต์มันจะเป็นลูกกลมๆบางรุ่นจะมี1ลูกบางรุ่นจะมี2ลูกป้องกันท่อ catalytic หายนั่นเองถ้าหากกลับมาอีกทีมีรอยโดนตัดหายไปหรือรอยเชื่อมใหม่ๆแสดงว่าเราโดนแล้วนั่นเองนะครับจะได้มีข้อมูลอ้างอิงกับทางเจ้าของอู่เจ้าของศูนย์3นะครับให้เราสตาร์ทรถนะครับแล้วถ่ายหน้าจอเรือนไมล์เอาไว้นะครับระยะเลขไมล์เท่าไหร่เข็มน้ำมันมีอยู่เท่าไหร่นะครับหน้าจอมีความผิดปกติของไฟโชว์ต่างๆหรือไม่เพื่อป้องกันนะครับหลังจากที่เราซ่อมรถเสร็จแล้วกลับมารับรถแล้วรถมันมีการไฟโชว์ผิดปกติหรือว่าน้ำมันหายไปหรือว่ามีระยะทางเลขไมล์เนี่ยเพิ่มขึ้นมากผิดปกตินะครับจะได้มีข้อมูลไว้อ้างอิงกับทางเจ้าของอู่สอบถามทางเจ้าของอู่จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันนะครับและต่อมาให้เราทำการตรวจสอบรอยนะครับต่างๆรอบรถของเรานะครับว่ามันมีรอยตรงไหนรอยเฉี่ยวรอยชนตรงไหนมาก่อนแล้วหรือไม่ถ้าหากไม่มีก็ให้ถ่ายรูปไว้คุยกับทางเจ้าของอู่เอาไว้นะครับป้องกันปัญหาที่ว่ารถนะครับมาเป็นรอยหลังจากที่ซ่อมมาแล้วหรือว่าเป็นรอยมาก่อนแล้วจะได้มีข้อมูลยืนยันกันนั่นเองและต่อมานะครับสำคัญเหมือนกันสิ่งของมีค่าที่อยู่ภายในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องต่างๆนะครับต้องระมัดระวังเอาออกจากรถทุกครั้งตอนที่นำรถเนี่ยไป service เสมอเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนและอยากแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับทางอู่ทางศูนย์บริการนะถ้าหากเป็นไปได้นะครับอยากให้ทำเป็นมาตรฐานเดียวกันก็คือเรามีใบมีจุดรับรถมีคนตรวจเช็ครถนะครับก่อนรับรถและตอนส่งมอบรถเสมอนะครับตรวจเช็คกับทางเจ้าของรถเลยนะครับมีใบลงข้อมูลเรียบร้อยว่านะครับแบตเตอรี่รุ่นไหนนะครับระยะเลขไมล์เท่าไหร่น้ำมันมีอยู่เท่าไหร่นะครับมีรอยจุดไหนจุดไหนบ้างนะครับแบบนี้นะครับจะได้เป็นการสบายใจทั้งสองฝ่ายเวลาเจ้าของรถมารับรถนะครับก็จะได้ทำการตรวจเช็คร่วมกันถ้าหากไม่มีอะไรผิดปกติก็เซ็นรับรถแล้วก็นำรถออกไปได้เลยนะครับแต่ถ้าหากมีอะไรผิดปกติก็จะสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าจุดไหนมันผิดปกติไปนะครับจุดไหนที่มีปัญหานะครับเจ้าของรถก็จะได้สบายใจนะครับเจ้าของอู่เองก็จะได้สบายใจเช่นกันและถ้าหากรถใครนะครับจำเป็นต้องจอดหลายวันแนะนำว่าให้เราแวะเข้าไปดูรถ บ่อยๆนะครับ เพราะมันมีข่าวรถหายกันมาแล้ว ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเสมอ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ